สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2025 ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนลงสนามกันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของเจลีกที่ลงสนามนะครับโยโกฮาม่า FC พบอาวิปาฟุกุโอกะ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงตรง YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับ FC โตเกียวพบวิสเซลโกเบเวลาบ่ายโมงตรงคาชิวะเรโซพบฟาจิอาโนโยโกฮาม่าเวลาบ่าย2โมงตรง YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับ ในส่วนของช้าง FA ครับก็มีลงสนาม 2 คู่ เมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรี FC เวลา 6 โมงเย็น และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบ BG ปทุมยูไนเต็ดเวลา 1 ทุ่ม ในส่วนของเมืองไทยลีกก็มีลงสนาม 1 คู่ แพร่ยูไนเต็ดจะพบลำปาง FC ครับเวลา 6 โมงเย็นทูบอลไทย 5 ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ในส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีลงสนามนะครับ อิปสวิชทาวน์พบแบรนท์ฟอร์ดเวลา 3 ทุ่ม ฟูแลมพบเอเวอร์ตันเวลา 3 ทุ่ม เซาท์แฮมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลา 3 ทุ่ม วูฟแฮมป์ตันพบไบรตันเวลา 3 ทุ่ม และบอร์นมัธพบแอสตันวิลล่าเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ในส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีลงสนามนะครับแวร์เดอร์เบรเมนพบอาร์เบไลซิกเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ยูนิโอนเบอร์ลินพบไฮเดนไฮม์เวลา 2 ทุ่มครึ่ง โฮเทนคิวพบไฟบวกเวลา 2 ทุ่มครึ่ง โบคุมพบไมล์05เวลา 2 ทุ่มครึ่ง และบาเยิร์นมิวนิกพบโบรุสเซียมิเชนกัตบักเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ในส่วนลาลิกาสเปนก็มีลงสนามนะครับ บาเลนเซียพบเคตาเฟ่ครับเวลา 1 ทุ่ม เซลตาบีโก้พบเซบียาเวลา 3 ทุ่ม 15 คิโรนาพบบียาริอัลเวลา 5 ทุ่มครึ่ง มายอร์กาจะพบเรียวบายาโดลิดเวลา 5 ทุ่มครึ่ง และแอตเลติโกมาดริดพบเรียวโซซิดัดเวลาตี 2ในส่วนของกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลีก็มีลงสนาม โคโมจะพบกายาลีเวลา 2 ทุ่ม ลาซิโอพบยูเวนตุสเวลา 5 ทุ่ม และเอมโปลีพบปาม่าเวลาตี 1:45 ในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีลงสนามนะครับ แบดพบลิวครับเวลาตี 2 ตูลูสพบลองเวลาตี 2 มองเปรีเย่พบปารีสแซงต์แชร์แมงเวลาตี 2 แลนพบนีสเวลาตี 2 และเลออาร์พบโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเวลาตี 2 อองเช่พบสตาร์บุกเวลาตี 2 โอแซพบน้องเวลาตี 2 แหลงพบแซนอีเตียนเวลาตี 2 และโมนาโกพบโอลิมปิกลียงเวลาตี 2ในส่วนซาอุดิลีกก็มีลงสนามนะครับ อันโคลอสพบอันเอติฟาสครับเวลา 5 ทุ่ม 20 อันเวดาพบอันฟาเตเวลา 5 ทุ่ม 25 และอันคาลีจะพบอันริยาตเวลาตี 1 ตรง ในส่วนของ เอเรดิวิซี่ เนเธอร์แลนด์ก็มีลงสนามนะครับ RKC วักไว้พบเฮเลวีนเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ฟอร์ทูน่าซิตาร์พบ NAC เบดาครับเวลา 5 ทุ่ม 45 และอัมมาเลซิตี้พบสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเวลาตี 2 ในส่วนของลีก เดอซ์ ฝรั่งเศสก็มีลงสนามนะครับ ปารีส FC พบอายักซิโอเวลา 4 ทุ่ม ลาวันลัวพบเม็ดเวลา 4 ทุ่ม เลสตาพบดันแคกเวลา 4 ทุ่ม อาเนซี่พบเกอร์นอฟฟูดเวลา 4 ทุ่ม โลเดลอเวลอนพบเก่งมงฟูดเวลา 4 ทุ่ม ทัวพบอาเมียงเวลา 4 ทุ่ม บาเตียพบกองเวลา 4 ทุ่ม โป FC พบเก่งกองเวลา 4 ทุ่ม และลอริยองพบมาติเกสเวลา 4 ทุ่ม ในส่วนลีกา 2 เยอรมันก็มีลงสนามนะครับดุยเซนอฟพบชาลเก้ 04 เวลา 6 โมงเย็น พาเดอร์บอลพบมักเดนบวกเวลา 6 โมงเย็น เอเวอร์แบกพบไอทักบอลชวายเวลา 6 โมงเย็น และฮัมบวกพบ SSV อุมนะครับเวลา ตี 1:30 ในส่วนซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสก็มีลงสนามนะครับนาซิองนาวพบลีโออาร์ฟครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งซาตาคาร่าพบฟามาริกัวเวลา 3 ทุ่มครึ่งเบนฟิก้าพบสปอร์ติ้งลิสบอนเวลาเที่ยงคืนตรง คาซาเปียพบสปอร์ติ้งบาก้าเวลา ตี 2:30 และกิวิเซนพบอารัวก้านะครับเวลา ตี 2:30 ในส่วนพรีเมียร์ชิพสกอตก็มีลงสนามนะครับฮานออมิเทเรียนพบมาเทอร์เวลครับเวลา 3 ทุ่ม เซนต์จอห์นสโตนพบลอสเคาน์ตี้เวลา 3 ทุ่ม ดันดียูไนเต็ดพบเซนต์เมเรนเวลา 3 ทุ่ม คิมานอกพบดันดี FC เวลา 3 ทุ่มกาดโกเซลติกพบฮิเบอร์เนียนเวลา 3 ทุ่ม ในส่วนเซกุนดาลีกาสเปนก็มีลงสนามนะครับ มิลันเดสพบคาสเตลอนครับเวลา 3 ทุ่ม 15 สปอร์ติ้งคีกอนพบเดมันติโมลาโครุญญาเวลา 3 ทุ่ม 15 เอลเช่พบเลบันเต้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ปูกอสพบกอร์โดบาเวลา 5 ทุ่มครึ่งเรียอันซาราโกซาพบกาตาเคนาเวลา ตี 2 ในส่วนลีกวันอังกฤษมีลงสนาม 1 คู่ เลตันโอเรียนพบสต็อกพอร์ตครับเวลา 6 โมงครึ่ง ลีกทูอังกฤษมีลงสนาม 1 คู่นอร์ทเคาน์ตี้พบ AFC วิมเบิลดันเวลา ตี 2 ออสเวนคานสวีเดนมีลงสนาม 3 คู่ บอมมาบอสกาน่าพบฮามสตัดครับเวลา 2 ทุ่ม GAIS พบวานาโมครับเวลา 4 ทุ่มครึ่ง และซิริอูสพบฮังเคนเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ในส่วนของไวท์เคาส์ลีกาฟินแลนด์มีลงสนาม 3 คู่ คู PS พบ KTP ครับเวลา 1 ทุ่ม มารีฮามพบอินเตอร์ตูคูครับเวลา 3 ทุ่ม และอูลูจะพบกานิตันเวลา 5 ทุ่ม มาปิดท้ายด้วยซูเปอร์ลีกตุรกีมีลงสนาม 3 คู่ อียุปสปอร์พบคาซิมปาซาเวลา 2 ทุ่ม คอนยาสปอร์พบลิเชสปอร์ครับเวลา 2 ทุ่ม และแท็บซอนสปอร์พบกาตาสลายเวลา 5 ทุ่ม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ